สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมคะรถนะคะ เอ่อ ที่รถลงคลิปหลายคลิปหลายคนก็ยังสงสัยอยู่ว่ารถเป็นอะไรนะคะ อย่างที่บอกว่าอ้อมกอดของพ่อต้องแลกมาด้วยสองขีด รถติดโควิดจากคุณพ่อค่ะ มันก็ไม่น่าจะเกินคาดเท่าไหร่ เพราะว่าสองปีแล้วที่รถไม่ได้ไปเยี่ยมพ่อที่ยโสธรนะคะ เราก็ต้องแลกนะคะ ในเวลานี้รถตัดสินใจเดินทางไปเยี่ยมคุณพ่อที่จังหวัดยโสธรนะคะ คิดอยู่แล้วว่าไม่น่าจะผิดคาดนะคะ แต่ว่าพ่อเองก็ไม่รู้นะคะว่าไม่ได้ไปไหนเลย แต่ว่าก็ติดโควิดได้ ไปถึงแล้วพ่อไม่สบาย พ่อป่วยนะคะ รถก็กอดพ่อตั้งแต่วันแรก แล้วพ่อเดินเข้าห้องน้ำไม่ไหว รถก็พยุงทำกับข้าวให้กินดูแลนะคะ ลูกทุกคนนะคะที่ดูแลพ่อนะคะ ก็จะติดเกือบทั้งหมด รู้สึกจะเป็นสิบกว่าชีวิตนะคะ ติดไปห้าจ้ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ แค่เราเห็นรอยยิ้มของพ่อสองปีแล้วที่เราไม่ได้กอดพ่อสองปีแล้วที่เราพยายามกั้นตัวเองเพื่อปกป้องว่ากลัวจะเอาโรคภัยไปสู่พ่อนะคะ แต่เอ่อผิดคาดค่ะ ปรากฏว่าเราไปรับเชื้อมาจากบ้านเรานะคะ ตัวเราปลอดภัย แต่ว่าที่บ้านเราไม่ปลอดภัย แต่ไม่เป็นไรค่ะ ในการแลกครั้งนี้นะคะ ก็ขอให้เห็นรอยยิ้มของพ่อได้ปฏิบัติพ่อนะคะ ในส่วนตัวของโรสนะคะ จะยึดมั่นถือมั่นในเรื่องที่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะ เราทำดีกับพ่อตอนที่พ่อยังมีชีวิตอยู่ ไม่ใช่นะคะ ไปหาท่านในตอนที่ท่านหมดลมหายใจ หาข้าวให้ท่านกินตอนท่านที่ยังมีชีวิตอยู่ กอดท่านตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ดูแลท่านตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะคะ ตอนนี้ไม่ว่าจะยากดีมีจนในสภาวะบ้านเมืองเป็นแบบนี้ แต่กำลังใจพ่อแม่ไม่ต้องการอะไรเลยนะคะ นอกจากว่าเห็นลูกๆไปอยู่รวมกัน พ่อก็ดีใจแล้ว น้ำตาแห่งความดีใจที่ลูกไปหา พ่อร้องไห้ เพราะลูกหลานไปอยู่กันครบ ไม่ใช่เพราะเสียใจแต่พ่อดีใจน้ำตาไหล ลูกเองก็ดีใจที่ได้ปฏิบัติพ่อนะคะ แล้วก็รถไม่ได้เสียใจเลยที่รับเชื้อมานะคะ ไม่เป็นไร ไม่กี่วันเราก็หายนะคะ แล้วกำลังใจจากเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ก็มอบให้ล้นหลามความดีที่ทำกับพ่อแม่นะคะ ไม่ไปไหนรถเชื่อแบบนั้น ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ รถขอเวลาผ่านไปสามวันแล้วค่ะ อีกสิบวันเจอกันนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลัง